ภูมิใจไทยมีอะไรมั่นใจได้ถึงขนาดกล้าประกาศแบบนั้น สองร้อยแปดสิบ เนี่ยคือเอาพรรคประชาชนไปรวมด้วยโดยที่เขายังไม่ได้ยืนยันว่าเขาจะร่วมการโฆษณาชวนเชื่อหรือเปล่า แล้วพรรคประชาชนลงรอยกับพรรคภูมิใจไทยเหรอประกาศบนความว่างเปล่าเนี่ยมันจะตั้งได้เลยหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยไปนั่งคิดให้มากๆก่อนว่าพูดอะไรมาถ้าเลื่อนรอยความเชื่อถือของคนจะมีเปล่าฝันกลางวันหรือเปล่าพรรคภูมิใจไทย ไม่เป็นไรครับให้ประกาศ แต่คุณภูมิใจไทยมีอะไรมั่นใจได้ถึงขนาดกล้าประกาศแบบนั้น
เขาประกาศตัวเลข สองร้อยแปดสิบ กว่าครับ มีพรรคประชาชนมีพรรคกล้าธรรมด้วยครับ
ไปถามพรรคประชาชนยัง พรรคประชาชนยังไม่ได้บอกว่าจะจับมือกับภูมิใจไทยนะฮะ พรรคประชาชนเพียงเสนอเงื่อนไขแล้วก็ยังไม่ปิดเงื่อนไข ผมว่าพรรคประชาชนรอจนครบถ้วนทั้งหมดก่อนตัดสินใจ แล้วถามว่าถ้าพรรคประชาชนจะตัดสินใจ ระหว่างพรรคเพื่อไทยกับพรรคภูมิใจไทยใครมีความเหมาะสมที่จะร่วมมากที่สุดสำหรับพรรคประชาชน แล้วถามว่าที่พรรคประชาชนรวมที่ที่พรรคภูมิใจไทยรวมสองร้อยแปดสิบเนี่ยคือเอาพรรคประชาชนไปรวมด้วย โดยที่เขายังไม่ได้ยืนยันว่าเขาจะร่วมเนี่ย อันนี้มันเป็นการ พรอพาแกนด้าป่ะเป็นการโฆษณาชวนเชื่อหรือเปล่า วันนี้ ผมยังเชื่อว่า พรรคประชาชนต้องใช้เหตุใช้ผล ใช้การตัดสินใจอย่างเต็มที่และผมไม่เชื่อว่าพรรคประชาชนจะรีบตัดสินใจอะไรเพราะข้อเสนอที่เสนอมาสำหรับพรรคเพื่อไทยก็ ไม่มีอะไรที่ขัดข้องหมองใจกันได้เพราะว่าทั้งเรื่องรัฐธรรมนูญเรื่อง ประชามติก็เป็นเรื่องที่ผมเองก็เคยเป็นประธานที่ผลักดันเรื่องนี้มาโดยตลอดเพราะนั้น ผมว่าพรรคประชาชนคุยกับพรรคเพื่อไทยง่ายกว่าคุยกับพรรคภูมิใจไทยมั้งลองไปถามพรรคประชาชนดู
แล้วตอนนี้
เห็นเมื่อวานคุณช่อก็พูดไว้แล้วนี่ว่า อยากให้ลืมเรื่องอื่นแล้วก็อยากให้ร่วมมือกันเพื่อจะเอาเรื่องนี้มาแก้ปัญหาให้ได้ซึ่งพรรคเพื่อไทยยังไม่ได้ตอบปฏิเสธเลย
ตอนนี้พรรคเพื่อไทยไปคุยหรือยังครับ
ตอนนี้ได้มีการติดต่อกันบ้างแล้วครับ
จะคุยกันง่ายไหมคะเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็แยกกันไม่ลงรอยเท่าไหร่ไม่ดีเท่าไหร่
ก็วันนี้ปัญหาเรื่องประเทศชาติเป็นเรื่องสำคัญที่สุดเพราะฉะนั้นการไม่ลงรอยกันแล้วพรรคประชาชนลงรอยกับพรรคภูมิใจไทยเหรอ แล้วเรื่องเขากระโดงคือวันนี้ พรรคภูมิใจไทยอ่ะพูดได้ทุกเรื่องเพราะมีเรื่องที่ตัวเองต้อง ต้องจัดการซึ่งเป็นเรื่องความห่วงใยทั้งมากส่วนมากด้วยเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องเขากระโดงไม่ว่าจะเป็นเรื่องสามเรื่องสวหัวสว ถามว่าพรรคประชาชนยอมรับสิ่งเหล่านี้ได้หรือครับ
ที่ว่าเริ่มคุยกันแล้วอะฮะตอนนี้จะเริ่มคุยจริงจังเมื่อไหร่ครับ
พรรคเพื่อไทยรู้สึกกดดันตัวเอง
อะไรนะครับ
ที่บอกว่าเริ่มคุยกับพรรคประชาชนแล้วเนี่ยฮะ จะไปเทียบเชิญอย่างเป็นทางการอะไรยังไงไหมครับ
โอ้ยการเมืองมันต้องคุยกันให้จบก่อนไอ้นั้นทีหลังสุดอะประกาศตรงนั้นก็เสนอชื่อเข้าได้เลย
แล้วตอนนี้คืบหน้าเท่าไหร่แล้วครับ
ก็ไปได้ดูดีพอสมควรนะครับ
เพื่อไทยรู้สึกกดดันตัวเองไหมคะ
คือเพื่อไทยเอง
เพราะว่าคือทางฝั่งภูมิใจไทยเนี่ยเขาก็ชิง ตั้งโต๊ะแถลงข่าวบอกว่าพร้อมที่จะเป็นรัฐบาลแล้วก็พร้อมที่จะเดินหน้าทำหน้าที่นายกรัฐมนตรีในขณะที่เราเนี่ยก็ยังที่จะ ถูกหาเสียงที่จะมารวม
ไม่ใช่คุณเข้าใจผิดแล้ว พรรคภูมิใจไทยกำลังพยายามประกาศตัวเองเพื่อเป็นที่ให้ดึงคนอื่น เราเป็นรัฐบาลแล้วถ้าวันนี้ตั้งรัฐบาลได้เนี่ยตามกติกากฎระเบียบทั้งหมดเนี่ย รักษาการรัฐมนตรีต่างๆถูกตัดออกหมดเป็นรักษาการโดยไม่ได้เป็นรักษาการแล้วเป็นรัฐมนตรีตามกฎระเบียบข้อรัฐธรรมนูญคนที่ถูกเลือกมาเป็นผู้รับผิดชอบแทนท่านนายกนี่เป็นเป็นผู้ปฏิบัติการแทนนายกรัฐมนตรีมีอำนาจทำทุกอย่างได้ไม่ว่าจะโยกย้ายข้าราชการไม่ว่าจะจ่ายงบฉุกเฉินไม่ว่าจะจ่ายทำได้หมดครับรวมทั้งยุบสภาก็ได้ เพราะนั้นประกาศบนความว่างเปล่าเนี่ย มันจะตั้งได้หรือหรือสื่อยังจะเชื่อว่าที่เขาประกาศไปอย่างเงี้ย ถามว่าภูมิใจไทยจะตั้งรัฐบาลได้หรืออันนี้ต้องกลับไปให้หัวหน้าพรรคภูมิใจไทยไปนั่งคิด ให้มากๆก่อนว่าพูดอะไรมาถ้าเลื่อนรอยความเชื่อถือของคนจะมีเปล่า พรรคภูมิใจพรรคพรรคพรรคเพื่อไทยวันนี้ได้รับการมอบหมายให้สามารถที่จะดึงคนเข้ามาร่วมได้มากขึ้นนะครับแล้วก็พรรคร่วมรัฐบาลก็จับมือกันและพูดกันชัดเจนแล้วนะครับว่ายังไงก็ตามเราจะทำแล้วก็เรื่องของเอ่อการแก้ไขให้เป็นประชาธิปไตยมากขึ้นก็ดีหรือว่าการที่จะทำประชามติก็ดีที่คุยกันเมื่อวานก็ไม่มีใครขัดข้องเรื่องนี้ก็พร้อมจะทำนะครับเพราะนั้นเพราะนั้นผมว่า ฝันกลางวันหรือเปล่าพรรคภูมิใจไทย
ค่ะตอนนี้พรรคกล้าธรรมเนี่ยยังร่วมรัฐบาลด้วยไหมคะเขายืนยันชัดเจนยัง
วันวันนี้มันเหมือนกับว่า ล้างแล้วก็ไปคุยกันใหม่ ซึ่งการคุยกันใหม่วันนี้ ผมก็เห็นว่าคนที่บอกว่าจะไปร่วมเนี่ยเท่าที่คุยก็ทุกคนก็ยังบอกว่ายังไม่ได้ตัดสินใจก็แล้วแต่ว่าพิจารณาและอะไรเหมาะสมสำหรับการที่จะร่วมกันเป็นรัฐบาล
คำว่าล้างเมื่อกี้อะครับ เสียงรัฐบาลส่วนใหญ่ยังอยู่ที่นี่ใช่ไหมครับ
ก็เมื่อวานยืนจับมือกันแถลงแล้วนี่ครับล้างเนี่ยคนอื่นต้องไปหากันใหม่แต่รัฐบาลเนี่ยมีแต่หาเพิ่ม โอเคไหมครับผมว่าชัดเจนนะครับขณะนี้อยู่ในเรื่องของการเตรียมการตั้งรัฐบาลนะครับแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้กำหนดว่าจะต้องใช้วันเวลาแค่ไหนที่จะยื่นให้สภาพิจารณานะครับแล้วก็ขณะนี้ ผู้ที่ทำหน้าที่เป็นรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีก็ทำหน้าที่เต็มที่เหมือนเดิมเหมือนยังไม่มีอะไร ดีกว่าตอนเป็นรักษาการอีกก็ใช้อำนาจได้เต็มที่
รองค่ะวันนี้จะมีการหารือเรื่องอำนาจในการยุบสภาหรือไม่ยุบสภา
ไม่ต้องหารือครับก็ถ้าเราจะยุบเราก็ยุบเลยแต่ว่า ถ้าใครขัดข้องก็ไปฟ้องได้ไม่มีปัญหาอะไรไม่ต้องมาถกเถียงในเรื่องที่มันมันเราเชื่อว่ามันไม่มีปัญหาไม่ไม่มีอะไรจะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นขณะนี้ก็เป็นกระบวนการในการสร้างข่าวทำให้รู้สึกว่าไม่แน่ใจและให้รู้สึกว่ารัฐบาล มีปัญหาแต่ว่าผมยืนยันกับท่านครับ ไม่มีปัญหาครับแล้วการตั้งรัฐบาลยังไม่จบง่ายๆครับ
มันมีเหตุผลและความจำเป็นอะไรที่จะต้อง
และไม่ยุบสภาใช่ไหมคะ และไม่ยุบ
เอาเอาคำถามไหน
มันมีเหตุผลและความจำเป็นอะไรที่รัฐบาลคิดว่าก็ต้องตัดสินใจยุบสภา
ยังไม่ตัดสินใจเลยครับ
คือเสียงตอนนี้ยืน
ขึ้นอยู่กับว่าทางไม่คิดว่าเป็นประโยชน์ที่สุดจะยุบสภาก็คิดแต่ว่าตอนนี้อย่าไปเพิ่งไปพูดเรื่องยุบสภาตอนนี้พูดเรื่องตั้งรัฐบาลให้ได้และแก้ปัญหาประเทศให้ได้
สสเพื่อไทยที่สสของเพื่อไทยที่ ประกาศว่าแจ้งว่าจะไปอยู่กับพรรคภูมิใจไทยอันนี้เราท่านภูมิธรรมได้เช็คแล้วก็ได้พูดคุยกับบางคนด้วยไหมคะว่าทำไมถึงจะไปเหตุไหน
ไม่ไม่พูดคุยครับถ้าตัดสินใจแกเป็นสิทธิในการตัดสินใจทางการเมืองตัดสินใจทางการเมืองยังไงก็ต้องรับผิดชอบในการตัดสินใจของตนเท่านั้นเองครับ
ใจอะไรยังไง
การที่คุณศักดาไปโชว์ตัวแล้วบอกว่ามีสิบกว่าเสียงฮะเราได้เช็คหรือยังฮะ
ก็อย่างน้อยชัดเจนก็คือคุณศักดาคนอื่นๆยังไม่เห็นความชัดเจน
ตัว ตัวคุณศักดาเนี่ยเขาเขาเคยแสดงอาการหรือว่าได้
ผมผมไม่ไม่ลงรายละเอียดตัวบุคคลนะครับผมกำลังพูดเรื่องพรรคการเมืองที่จะตั้งรัฐบาลแล้วมันไม่ใช่เรื่องของคุณศักดาจะตั้งรัฐบาลหรือใครตั้งรัฐบาลเวลานี้เป็นการพูดคุยกันระหว่างพรรคการเมืองต่าง
อะไรขอโทษ แต่มันก็เป็นเชิงสัญลักษณ์ไหมคะว่า
ๆไม่มีสัญลักษณ์ครับคนเดียวจะเป็นสัญลักษณ์ได้ไง
ไม่ได้เป็นอะไรเลย
ไม่มีปัญหาอะไรเลยครับ
ท่านรองคะขอรบกวนอีกรอบค่ะในณเวลานี้เรายืนหยัดใช่ไหมคะว่าเราจะไม่ยุบสภา
ก็ วันนี้ไม่ยุบสภาใกล้ๆนี้ก็ยังไม่ยุบสภาต้องแก้ปัญหาเรื่องการจัดตั้งพรรค จัดตั้งรัฐบาลให้เรียบร้อย
แต่ถ้าสมมติถ้าเพื่อไทยลงเสียงได้ไม่ถึงสองร้อยห้าสิบมีสิทธิ์จะใช้ชิงยุบสภาไหมครับ
ไม่ไม่มีท่าครับมีแต่ปัจจุบัน โอเคนะครับ
แล้วเงื่อนไขที่พรรคประชาชนยื่นมาว่าสี่เดือนยุบสภาแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยแก้รัฐธรรมนูญนี้ทำทันไหมครับสี่เดือน
อันนั้นอย่าไปคิดไกลเกินวันนี้พูดว่าตกลงกันก็มันเป็นเรื่องที่เขาเสนอแล้วก็คุยกัน
แต่มันเป็น
แต่ว่าทิศทางมันเป็นทิศทางเดียวกันอยู่แล้วก็คือเราอยากเห็นเป็นประชาธิปไตยเราอยากให้เห็นการเมืองเข้าสู่ เอ่อเข้าสู่สถานการณ์ปกติเราไม่อยากเห็นการบิดเบือนผิดเพี้ยนเราไม่อยากเห็นมีการไปใช้กิจกรรมนอกใช้ใช้การทำงานนอกระบบไปสร้างขึ้นมาเพื่อจะมาเป็นเอ่อ เป็นผู้มีอำนาจในการตัดสินใจจะตั้งองค์กรอิสระต่างๆอันนี้ต่างหากคือสิ่งที่พรรคประชาชนกับพรรคเพื่อไทยจะคุยกัน
คือเงื่อนไขสี่เดือนของพรรคประชาชนเพื่อไทยไม่ติดใช่ไหม
โอเคนะครับ ไกลกันไป กำลังคุยกันอยู่
พรุ่งนี้ยังเดินหน้าประชุมกตลใช่ไหมคะ
ประชุมครับ
เดี๋ยวหนูพิมพ์เรื่องประชุมกตลให้ แต่งเรื่องโอ้ประชุมครับคำเดียวเดี๋ยวหนูพิมพ์เรื่อง